กดเหียหน่อยหนึ่ง เอาแล้วครับ โอ้โห โอ้โห ครับ ตอนนี้กำลังจี่พริกอยู่ครับ <laughs> วันนี้เตรียมเยียะกับข้าวบ้านเฮาแหมหนึ่งรายการครับ สำหรับไอ้หนุ่มหล่ายดอยนะครับ จะทำเมนูเด็ดของบ้านเฮาแน่ วันนี้เฮาจะยำหน่อไม้ครับ โอ้โห และมันต้องใส่อันนี้ นี่ ต้องใส่น้ำปู๋ครับ เหมือนเดิมครับ เมนูน้ำปู๋ครับ หรือใผมีสูตรเด็ดนะครับ เด็ดกว่านี้ก็คอมเมนต์บอกเข้ามา ใส่หยังแหมนะ ตอนนี้ก็จี่พริก มีพริกหนุ่มนะครับ ต้องจี่ตวยนะครับ จี่เสร็จก็ต้องลอกเอาตี้มันไหม้ๆ นี่ออก ลอกเอาผิวมันออกก่อน ประมาณสักห้าหกแก่น เจ็ดแก่น แปดแก่น แล้วแต่ครับ แล้วแต่มักเนาะ พริกหนุ่มเสร็จ นี่ หอมครับ หอมขาวหรือหอมเตียม สักประมาณหัวเนาะ เพราะว่าหน่อไม้ก็หัวป๋ายก็ได้ อ่ะ เกลือ <laughs> เกลือ บ่ต้องนักครับ น้อย หม้อหางจ๊อนเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวจะเก็มล้ำ จะไคร้อย่าน้อย บ่ต้องนัก เดี๋ยวจะสาบจะไคร้ล้ำ ซอยจุนี่เลย ต่อไปครับ แหมอันนึ่งครับ ตี้พลาดบ่ได้ นี่ อะหยังครับ <laughs> มะควงครับ มะควง อ่ะ ผ่อใก้ๆ ครับ มันเป๋นหน่วยมนๆ จี้เนาะ เออ ลางตี้ก็เรียกฮ้องบ่เหมือนกั๋นนะครับ นี่ครับ ลำปางตี้ก็บอกว่ามะกาดนะ พะเยานี่มะควง ตางอื่นฮ้องว่าจะใดบ้างครับ ต้องเอาเม็ดตังในดำๆ นี่ออก แหม ตี้ดำๆ นี่นะ อันนี้เอาขว้างนะ บ่ใจ้เอากิ๋นนะ <laughs> เหลือก็เปียกตังนอกมันครับนะ เออ ใผตี้บ่เกยกิ๋นนี่มันก็จะออกเผ็ดๆ หน่อยครับ เผ็ดๆ ปะแหล่มปะแหล่มหน่อย แต่ก็เหมาะครับ ได้รสชาติดี ก็หน้าฝนนี่แหละครับ มะควงมันออกนะ หน้ามะควงอะ ถ้าอันนี้เป๋นแบบสดนะครับ ถ้าเมินๆ ไปเนาะ เฮาจะเก็บไว้ก็ เอามัดห้อยไว้เลย ผึ่งแดดผึ่งลมไว้ครับ หื้อมันแห้ง ก็เป๋นมะควงแห้งไปเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะ เจ็ดแปดแก่นครับ แล้วแต่ชอบ เรียบร้อยแล้วครับ นี่ ใบขิงครับ ซอยคลุกใส่หน้อย โอ้โห ใบกำก่อ ซอยคลุกใส่คลุกใส่ รับรองติดใจ <laughs> วัตถุดิบหลักครับ ตีคานได้ถ้าคาก็กลายเป็นน้ำพริกเลยเนี่ย หน่อไม้ครับหน่อไม้หน่อไม้อันนี้เป็น หน่อไร่ครับนะ แบบนี้ครับ โอ้คนเหนือฮู้จักดีเนาะ มันต้องห่วงครับอันนี้แกะละ ก็เหลือหน่อตัวเอี้ยเอาก็ เอามีดครับ นะมาสับมาสับเอากรีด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 ให้มันเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นแล้วก็ตัด ตัดเสร็จ มันก็จะได้เป็นเส้นแบบนี้ครับ แน่แค่นี้แหละ จากนั้นก็ ทำการ ตำน้ำพริกก่อน โอ้โหสั่นสะเทือน ลืมแนะนำไป <laughs> หัวใจสำคัญครับ น้ำปูเจ้าเก่าต้องมีครับใส่ตอนท้าย เริ่มเลือกแล้วครับ แต่ก่อนอื่นก็เดี๋ยวก่อน ย่างอิดกำ ระหว่างย่างพักครับ ปะครับ เจ้าเก่าครับ <laughs> มาขามน้อยเอาอีน้อย น้ำปูเหมือนเดิม น้ำพริกเหลือกละ ก็ เอาหน่อไม้ครับ ใส่เข้าไป ตำไปกับน้ำพริกหรือไม่ก็เอาก้นก็ได้นะครับนะถ้ามันตำนะ เดี๋ยวไปตำนิดหน่อยเนาะ มันจะได้คลุกเคล้า เข้ากัน ตักใส่กระมัง อ่ะเอาเลย เจ็บแอวนั่งไก่ <laughs> ว่าแล้วก็ก้นครับก้น ต่อไปครับ สิ่งที่ขาดได้ในขั้นตอนสุดท้าย น้ำปูครับ ลักฟังมันพิษกันข้างบ้าน <laughs> ใส่น้ำปู กลเลยครับกลเลย ต้องได้อีกอะ แน่นอนนะ ขอลองกำเด้อ ยำหน่อไม้ชัดๆ เลยครับ เดี๋ยว โอ้โห ยังมีแหมสองอย่าง ขิง ก้อนนี่ก็เด็ดใส่เนาะ เป๋นอันเสร็จพิธีก๋านยำหน่อไม้ อะลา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  เหมือนแต๊แล้วครับตอนนี้นะ <laughs> มันต้องเยี่ยมอยู่แล้วครับ น้ำลายปุ เดี๋ยวใส่น้ำป๋าหน่อยครับ จั๊บพอดี ตอนนี้ก็บ้านใผบ้านมันนะครับเนอะ <laughs> ต่างคนต่างกิ๋นนะครับนะ เรียบร้อยแล้วครับ ยำหน่อไม้ เดี๋ยวเอาไว้ปะกั๋นคลิปหน้าต่อไปครับนะ คลิปหน้าจะมีน้ำพริกผักลวกเนาะ โอ้ นั่งกิ๋นด้วยกั๋นนี่นะ ตามบ้านก็ผ่อเอานะ ครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ